มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมคลังความสุขภายใน ซึ่งมนุษย์นั้นเป็นผู้โชคดีที่นอกจากมีคลังความสุขแล้ว ยังมีกุญแจเพื่อไขคลังความสุขอีกด้วย จิตเดิมแท้ประภัสสร แต่เศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมา ประภัสสรหมายถึง จิตเดิมแท้ที่ปกติ มีคุณสมบัติสี่อย่างคือ มีความสงบ มีความสุข มีความผ่องใส มีความสว่าง มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เกิดมาพร้อมจิตเดิมแท้คนละดวง ส่วนกุญแจคือธรรมที่เรียกว่าสตินั่นเอง มนุษย์เกิดมาพร้อมศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นสมาธิและปัญญา ขอเชิญท่านรับฟังบทธรรมอันทรงคุณค่า เรื่อง สติคือกุญแจของคลังความสุขภายใน ในลำดับต่อไปค่ะ
คลังความสุขภายใน ถ้าหากมนุษย์มีความรู้สึกนิดเดียวว่าทุกคนมีคลังแห่งความสุขอยู่ในใจ มนุษย์ก็จะไม่เป็นยาจกทางวิญญาณหรือก่อสงครามเพื่อแย่งชิงอะไรอะไรกันเลย มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเกิดมาพร้อมกับคลังแห่งความสุข แต่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีความโชคดีและโชคร้ายต่างกัน ตรงที่มนุษย์โชคดีได้กุญแจสำหรับเปิดคลังเอาความสุขมาใช้ในชีวิตด้วย ส่วนสัตว์ทั้งหลายโชคร้ายได้แค่คลัง แต่ไม่ได้กุญแจสำหรับไขเอาความสุข มนุษย์จึงเป็นผู้โชคดีที่มีโอกาสแห่งความสุขอยู่กับตัวตลอดเวลา ส่วนสัตว์ทั้งหลายเป็นเพียงผู้รอโอกาสเพราะไร้กุญแจ ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรรเสริญการได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นลาภอันประเสริฐ เพราะได้ทั้งคลังแห่งความสุขและดอกกุญแจมาพร้อม ส่วนสัตว์ทั้งหลายได้แค่คลังความสุข แต่ไร้กุญแจสำหรับไข แล้วความสุขนั้นจะมีประโยชน์อะไร เพราะแม้จะมีอยู่ในใจ แต่ก็เหมือนอยู่ห่างไกลกันคนละซีกโลก เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเกิดมาพร้อมกับคลังแห่งความสุข ก็คลังแห่งความสุขเป็นอย่างไร อยู่ที่ไหน แล้วหน้าตาของกุญแจดอกนั้นเป็นอย่างไร เมื่อเกิดคำถามนี้ขึ้นมาในใจ บางคนอาจจะผ่านเลยไม่ใส่ใจ เพราะคิดว่าเป็นแค่วาทกรรมสร้างภาพ แต่บางคนเมื่อย้อนทบทวนดูชีวิตของตัวเองที่ผ่านมา ก็จะพบว่ามีเค้าแห่งความจริง เพราะชีวิตมีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้างระคนกัน ก็อาจจะเกิดความสงสัย หรือว่าคลังแห่งความสุขของแต่ละคนมีอยู่จริงๆ ถ้ามีอยู่จริงๆ ไฉนมนุษย์จึงมีความสุขแบบลุ่มๆดอนๆ ไม่สมกับคำพูดที่ว่า มนุษย์โชคดีได้คลังแห่งความสุข และกุญแจสำหรับไขเอาความสุขมาใช้กันทุกคนเล่า จิตเดิมแท้ประภัสสร แต่เศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมา คำว่าประภัสสรหมายถึงจิตมีสภาพปกติไม่ป่วย ย่อมมีคุณสมบัติอยู่สี่อย่างคือ หนึ่ง มีความสงบ สอง มีความสุข สาม มีความผ่องใส สี่ มีความสว่าง เพราะลักษณะของจิตปกติมีสภาพเป็นแบบนี้เอง คือที่มาของคำพูดที่ว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเกิดมาพร้อมกับคลังแห่งความสุข อันหมายถึงมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เกิดมาพร้อมกับมีจิตเดิมแท้คนละดวง ส่วนคำว่ากุญแจนั้น คือธรรมที่เรียกว่าสตินั่นเอง มนุษย์เกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่จะพัฒนาให้เป็นสมาธิและปัญญา ส่วนสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เมื่อเกิดมาไม่ได้ศักยภาพพิเศษนี้ติดตัวมาด้วยเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำไมมนุษย์ซึ่งมีจิตเดิมแท้ที่อุดมด้วยความสงบ ความสุขและความผ่องใส จึงไม่มีความสุขดุจเทวดาบนทิพย์วิมานเล่า ทั้งที่สภาพจิตสี่อย่างนี้ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากความสุขบนสวงสวรรค์เลย เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า มนุษย์แม้มีคลังแห่งความสุขอยู่ในใจก็จริง แต่ในเมื่อมนุษย์ผู้ไม่ฉลาด ไม่เคยไขกุญแจเอาความสุขมาชโลมใจเลย แล้วมนุษย์ผู้นั้นจะมีสภาพต่างอะไรกับยาจกทางจิตวิญญาณเล่า มีกุญแจแห่งความสุข แต่ไม่เคยไข กลับเที่ยวเอาไปฝากไว้กับคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง เอาไปเก็บไว้ในตู้เซฟบ้าง หรือใช้แบบทิ้งๆขว้างๆบ้าง ในเมื่อความจริงเป็นแบบนี้ เราควรจะโทษว่าคลังแห่งความสุขที่อยู่ในใจเป็นเรื่องหลอกลวง หรือจะโทษความโง่เขลาของมนุษย์เองที่ไม่ยอมไขเอาความสุขมาใช้ แล้วก็เที่ยวบ่นเพ้อว่าจนความสุข ชีวิตมีแต่ความยากลำบาก ไม่เคยรู้จักความสบายกับเขาเสียที มีแม่บ้านท่านหนึ่ง เป็นผู้มีชื่อเสียงในวงสังคม มีลูกหลายคน ลูกแต่ละคนมีโอกาสดีได้เล่าเรียนจบสูงๆทั้งนั้น ลูกบางคนเรียนจบแพทย์ ลูกบางคนเรียนจบวิศวะ เมื่อลูกคนสุดท้องเรียนจบและได้ทำงานแล้ว แม่บ้านท่านนั้นเอ่ยปากว่าสบายแล้ว เพราะส่งเสียให้ลูกเรียนจบมีงานทำกันครบทุกคนแล้ว แม่บ้านท่านนั้นสบายจริงหรือ เพราะเมื่อเรามองด้วยความเป็นจริง จะพบว่าในขณะที่แม่บ้านนั้นรู้สึกว่าตัวเองลำบาก เพราะต้องทำงานหาเงินส่งลูกเรียนนั้น สุขภาพยังแข็งแรงดี เพราะอายุยังไม่มาก แต่พอลูกคนสุดท้องเรียนจบ และมีงานทำมั่นคงแล้ว อายุของเธอก็ร่วมหกสิบปีแล้ว สุขภาพของคนหกสิบปียังแข็งแรงดีอยู่หรือ จึงบอกว่าสบายแล้ว ความสบายจริงๆแล้วไม่ได้มีอยู่จริงหรอก แม่บ้านท่านนี้รู้สึกสบายขึ้น เพียงเพราะไม่ต้องลำบากแบบที่ผ่านมาแค่นั้นเอง เหมือนคนที่แบกของหนักมานานแล้ววางลง คำว่าสบายของเขามีความหมายแค่เพียงได้วางของหนักที่แบกมานานลงจากบ่าเท่านั้นเอง ถ้าความสบายคือการวางของหนักลง แล้วถ้าเอาความสบายนั้นไปเทียบกับคนที่ไม่ได้แบกของหนักมาตั้งแต่แรก เราจะเรียกความสบายนั้นว่าอะไร แน่นอนว่าต้องไม่ใช่ความสบาย เป็นแค่เพียงความเฉย เพราะไม่ทุกข์แค่นั้นเอง ความไม่ทุกข์ของคนที่ไม่ได้แบกของหนักก็ดี ความสบายของคนวางของหนักลงก็ดี ย่อมไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าความสุข เขาไม่เคยรู้จักความสุขเลย เพราะเขาไม่เคยรู้จักคำว่าสติ ไม่รู้จักกุญแจแห่งความสุข ใครที่ไม่รู้จักสติ ไม่มีทางเลยที่คนนั้นจะรู้จักคำว่าความสุข แม้ความสุขนั้นจะซ่อนอยู่ในใจเขาอย่างมากมายมหาศาลก็ตาม ตัวอย่างของผู้ที่เข้าถึงความสุขแท้จริงแล้ว คือพระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลาย ดังมีเรื่องราวในพระสูตรตอนหนึ่งว่า เมื่อครั้งทรงอยู่ที่กาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ พวกนิครนได้ทูลถามว่า ระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระเจ้าพิมพิสาร ใครมีความสุขมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าได้ย้อนถามพวกนิครนว่า ดูก่อนนิครน ถ้าอย่างนั้นเราจะขอถามท่านบ้าง เข้าใจอย่างไรพึงตอบอย่างนั้น พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพแห่งมคธ สามารถไม่ทรงไหวพระกาย ไม่ทรงพระดำรัส ทรงเสวยความสุขอย่างเดียวอยู่ตลอดเจ็ดวัน เจ็ดคืน หกวัน หกคืน ห้าวัน ห้าคืน สี่วัน สี่คืน สามวัน สามคืน สองวัน สองคืน หนึ่งวัน หนึ่งคืนได้หรือ นิครนตอบว่า ไม่ไหวละท่าน ดูก่อนนิครน เราแหละสามารถไม่ไหวกาย ไม่พูด เสวยความสุขอยู่อย่างเดียว ตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน สองวันสองคืน สามวันสามคืน สี่วันสี่คืน ห้าวันห้าคืน หกวันหกคืน เจ็ดวันเจ็ดคืน เมื่อเป็นเช่นนี้ ใครจะอยู่สบายกว่ากัน นิครนตอบว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ พระโคดมสิ อยู่สบายกว่าพระเจ้าพิมพิสาร การที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านสามารถนั่งนิ่งๆไม่พูดไม่จาเลย เสวยความสุขอย่างเดียวอยู่อย่างนั้นตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนจนถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน หมายถึงด้วยอาศัยการฝึกฝนสติสมาธิปัญญา จนสามารถปราบกิเลสนิวรณ์ได้แล้วจึงสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้นานปานนั้น แม้ในพระสูตรอื่นก็แสดงไว้ว่า เมื่อสาวกของพระองค์ได้ฟังธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใสตั้งใจทุ่มเทปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุธรรม ก็สามารถจะอยู่อย่างมีความสุขโดยส่วนเดียวตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนบ้าง หรือตลอดหนึ่งปีบ้าง หรือตลอดสิบปีบ้างหรือตลอดชีวิตบ้างทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก แม้ในปัจจุบันพระที่สามารถเข้าสมาธินั่งนิ่งไม่ขยับตัวเลยตลอดเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีอยู่หลายรูป แม้ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยะเจ้า ถ้าตั้งใจปฏิบัติจริงๆก็สามารถทำได้ สิ่งที่ทำให้มนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานคือสติ หรือกุญแจแห่งความสุขนี้เอง เพราะเมื่อมีสติแล้วการที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองในด้านสมาธิและปัญญาให้เข้าถึงความสุขแท้ก็ทำได้ไม่ยากแล้วถ้าคิดจะทำ แต่ที่ยากก็เพราะไม่คิดจะทำต่างหาก เพราะฉะนั้นกุญแจแห่งความสุขก็อยู่ในมือเราแล้ว ศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองให้มีประสิทธิภาพ ในการเข้าถึงคลังแห่งความสุขภายในก็อยู่ที่เราแล้ว ทีนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าจะปล่อยศักยภาพและโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปพร้อมกับกระแสแห่งกาลเวลาเหมือนเศษสวะที่ลอยไปตามน้ำหรือไม่ ถ้ามีความตั้งใจที่จะไขกุญแจแห่งสติ เพื่อเข้าถึงคลังแห่งความสุขภายใน กัลยาณมิตรและครูบาอาจารย์ที่จะช่วยแนะนำยังมีอยู่มากมายในปัจจุบัน แต่ถ้าหากเราไม่ได้สนใจ แล้วเทวดาที่ไหนก็ช่วยเราไม่ได้